ป่าเขมรชายแดน ผมไปลาดตระเวนกับหน่วยเมื่อหลายปีก่อน ช่วงนั้นมีข่าวว่ามีพรานป่าหายตัวไปหลายคน คืนหนึ่ง ขณะที่เราตั้งแคมป์ เสียงแปลกๆ ก็ดังขึ้นมาจากในป่าลึก มันไม่ใช่เสียงสัตว์ ไม่ใช่เสียงลม มันเหมือนเสียงกระซิบ แต่แฝงด้วยความโหยหวน ได้ยินเสียงอะไรไหม จ่าถาม ผมพยักหน้า พวกเราทุกคนได้ยิน มันค่อยๆ ใกล้เข้ามา มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ พลทหารคนหนึ่งพูดเสียงสั่น เราเตรียมพร้อมปืนในมือ เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเหมือนอยู่รอบตัวเรา ผมจำได้ว่าผมกลัวจนขนลุกไปทั้งตัว จู่ๆ เสียงก็เงียบไป เราทุกคนเงียบตาม เช้าวันรุ่งขึ้น เราพบรอยเท้าประหลาดรอบแคมป์ รอยเท้าใหญ่มาก ไม่ใช่รอยเท้าคนแน่ๆ หลังจากนั้นไม่นาน หน่วยเราก็ถูกย้าย ผมไม่เคยกลับไปที่ป่านั้นอีกเลย แต่เสียงกระซิบโหยหวนนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหูผมจนถึงทุกวันนี้ เสียงเรียกปริศนาที่ดังมาจากป่าเขมรชายแดน ที่ที่ใครเข้าไปแล้ว อาจไม่ได้กลับออกมา